วิธีการสร้าง เกาะอกสายเดี่ยวแบบรูด หรือจับจีบใต้ทรง ในคลิปนี้นะคะจะเป็นการสอนเกี่ยวกับการทำสายเดี่ยวนะ ซึ่งจะมีการสอนไปแล้วในคลิปที่แล้วนะคะ แล้วก็ คุณสามารถใช้ในการอ้างอิงร่วมกันได้นะคะ ขั้นตอนนี้นะคะเราจะเริ่มจากการ ปิดเกล็ดไหลก่อนนะคะ เกล็ดไหลนี้ก่อนเลยนะ อันนั้นครูผู้สอนก็ขออนุญาตตะแคงแพทเทิร์นก่อนนะคะ การปิดเกล็ด เราจะ ปิดโดยให้เกล็ดเนี้ยล้มไปทางด้านนอกนะคะ แบบนี้ จากนั้น อันนี้เราก็ติดสกอตเทปตายไปเลยนะ ตรงนี้ติดตายไปเลย เพราะว่าเราจะไม่แกะมันออกมาแล้วนะคะ เวลาปิดเกล็ดตรงส่วนนี้นะคะ ให้ปลายเกล็ดเนี่ยแหลมไปอยู่ตรงตำแหน่งที่เป็นจุดยอดทรงพอดีนะ อย่าให้มันเลยออกมานะคะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วเราจะสังเกตเห็นว่าแพทเทิร์นของเราเนี่ยมันจะมีความบวมออกมาค่ะ ตรงตำแหน่งนี้มันจะเหมือนเป็นการบอกใบ้อย่างหนึ่งว่าเนี่ยช่วงหน้าอกของเราเนี่ยมันจะมีการฟูและบวมขึ้นมานะคะท่านี้ เราพอเห็นภาพเนาะเนี่ย นะ จากนั้น เราก็ต้องใช้กรรไกรตัดให้เรียบค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะได้แต่งแพทเทิร์นต่อ ใช้กรรไกรนะคะ ตัดแบ่งเกล็ดค่ะ ที่เส้นกลางนี้นะ ให้เรียบ ตัดไปให้พอดีกับตำแหน่งที่เป็น จุดยอดทรงพอดีนะคะ จะสังเกตเห็นว่าแพทเทิร์นกลับมาเรียบเหมือนเดิม เห็นไหมคะ เมื่อเราเห็นว่าแพทเทิร์นกลับมาเรียบเหมือนเดิมแล้วนะ เราก็ จะทำการแต่งเกล็ดไหล่ที่หายไปนี่ค่ะ นะ เพราะว่าเราต้องใช้ปลายไหล่อยู่ที่ 13 เซนเนาะ ให้ตีเส้นนะคะ เดิมเนี่ยที่หายไปนี้นะคะ ข้างล่างออกมาก่อน อันนี้นะ จากนั้นก็วัด จากเส้นข้างคอเดิมค่ะ ออกมา 13 เซนเท่าเดิม สังเกตเห็นว่ามันจะ ค่อนข้างไล่ไปกับตัวเส้นไหลเดิมที่เราเคยแต่งเอาไว้แบบนี้ นะ จากนั้น เส้นบ่าก็หายไปเนาะ ให้วัดจากตำแหน่งเส้นกลางหน้านี่ค่ะ พอดีเส้นบ่าเนี้ยขึ้นค่ะ 2 เซน จากนั้นก็เอาไม้บรรทัดวาง ตีเฉียงนะคะ ชน กับตำแหน่งเส้นบ่าเดิมนะคะ เท่ากับครึ่งหนึ่งของเส้นบ่าคือ 17 เซน อันนี้ก็คือเท่ากับเกล็ดที่หายไป ตีเส้นชนค่ะ อันนี้เราก็จะได้ตำแหน่งของตัวเสื้อที่เป็นแขน กับไหล่นะคะที่ปิดเกล็ดไปแล้วกลับออกมานะคะเมื่อเราได้แบบนี้แล้วเราก็จะได้วงแขนเดิมออกมาที่มันแต่งยื่นออกมาแล้ว แต่งเส้นโค้งค่ะทีนี้เนี่ยเพราะว่าเป็นเสื้อสายเดี่ยวดังนั้นเนี่ยครูก็จะโค้ง ต่ำลงมานะคะที่บริเวณเส้นอกเลยนะเพราะว่าตัวนี้มันไม่ใช่เกาะอกเพียวๆแต่มันเป็นสายเดี่ยวนะคะดังนั้นเนี่ยมันควรที่จะปรับขึ้นปรับลงนิดหน่อยได้ครูก็เลยโค้งเส้นไปอยู่ที่ตำแหน่งเส้นอกเลยไม่ได้ยกขึ้น1เซนอย่างนี้นะคะแบบนี้นะ เนี่ยมา เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็จัดการมา วัดปลายไหล่เข้ามาเราจะมาร์กตำแหน่งส่วนที่เป็น สายเดี่ยวกันก่อนนะคะ วัดปลายไหล่จากปลายไหล่เนี่ยเข้ามานะคะประมาณ4เซนถึง4เซนครึ่งนะคะแต่นี่ครูจะใช้4เซนนะ เอาไม้บรรทัดวัดตั้งฉากค่ะ กับตรงส่วนที่เป็นเส้นแขนนี่นะคะออกมา4เซนเท่ากัน จากนั้นตีเส้นขนานยื่นลงไปค่ะ ยื่นยาวไปอย่างนี้เลยนะ วัดออกมาอีกครึ่งเซนค่ะเพื่อให้มาร์กเป็นตำแหน่งของไส้ไก่ ขนาดครึ่งเซนพอดีถ้าตรงนี้เป็นไส้ไก่ที่ใหญ่กว่าคุณก็ยื่นออกมา1เซนหรือ2เซนอันนี้ก็แล้วแต่นะคะ ตีเส้นตรงยาวลงมา เราก็จะได้ตำแหน่งของไส้ไก่แบบนี้ วัดจากตำแหน่งเส้นบ่านี้นะคะ ขึ้นมาตามเส้นสายเดี่ยวเลยค่ะ 1.5 เซน มาเอาไว้นะคะ จากนั้นตีเส้นเฉียงชนค่ะ ครูก็จะมาเป็น จุดประที่2คร่าวๆ กลับไปที่ตำแหน่งของวงแขนเดิมอีก เดิมเห็น2เส้นแล้วเนาะ นะ จากนั้น ตี จากตำแหน่งจุดเดิมนี้นะคะ ที่เป็น ตำแหน่งเย็บสาย เดี่ยวเนี้ยไปชนกับเส้นกลางหน้า พอดีกับเส้นอกแบบนี้ ตีเส้นทางชนเลยค่ะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็จะทำการปิดเกล็ดกันอ้าค่ะ ของตำแหน่งของ ช่วง เกาะอกบริเวณใกล้กับช่วงเส้นกลางหน้าเพราะตรงนี้มันจะมีเนินเนาะมาตรงนี้มันจะชอบ ยืดค่ะเราก็จะมาเป็นลอนไม่เรียบนะคะดังนั้นนะจากตรงตำแหน่งนี้ค่ะ เส้นอกสูงนะคะคอถึงทรงอยู่ที่ตำแหน่งไหนนะ จุดตัดของมันกับตัวส่วนที่เป็นเส้นเกาะอกนี้นะคะวัดออกมา1เซนค่ะ ถ้าตรงนี้เนี่ยมันสูงขึ้นมา1นิ้วนะคะ สมมติว่าสูงขึ้นมา1นิ้วแบบนี้นะ ตำแหน่งจุดตัดมันก็จะลอยสูงขึ้น แล้วก็ว่าจากตำแหน่งจุดตัดเนี่ยออกมา1เซนแทนอย่างนี้นะ ตีเส้นชนค่ะ เป็นเส้นเกล็ด อันนี้1เซนนะ เมื่อเราตีแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะทำการปิดเกล็ดค่ะ วิ่งไปทางตำแหน่งของจุดยอดส่งเหมือนเดิมนะคะ เส้นเขียวเราจะเห็นว่ามันหักลงแบบนี้นะคะ เราก็จัดการตี จากตำแหน่งของจุดที่เอาไว้เย็บสายเดี่ยวเนี่ยค่ะ มาชนตำแหน่ง เส้นกลางหน้ากับเส้นอกเหมือนเดิมแบบนี้ แต่ทีนี้เนี่ยเราจะตียาวออกไปเลยค่ะ เราจะตียาวไปจนสุดกับตำแหน่งของเส้นที่เรายื่นออกมา5เซนในตอนแรก ที่จะเป็นเส้นที่เราเอามาเกยอะค่ะ ตรงตำแหน่งนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเกาะอกที่วิ่งมาเกยกันนะคะ อันนี้แหละเราตีตรงได้พอดีเลย เราก็แต่งไปแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่ามีคนไหนอะค่ะ อยากจะให้ตัวนี้เป็นเส้นโค้งนะคะ เราก็สามารถใช้ ไม้บรรทัดของเราค่ะ ตีแต่งโค้งได้เล็กน้อยนะคะ แบบนี้ เลือกได้นะคะ จะว่าอาจจะเอาเส้นไหนนะคะ ระหว่างแบบตรงๆแบบนี้กับแบบโค้งนะ แต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยครูก็จะชอบแบบโค้งหน่อยๆมากกว่านะคะ อันนี้ ครูจะชอบโค้งหน่อยๆมากกว่า เพราะว่ามันจะดูแอบหวานนิดนึงนะคะ แล้วก็จะช่วยเลี่ยงปัญหาไม่ให้ดูแล้วเส้นอาจจะมีการบุบหรือยุบตัวลงได้นะคะ ครูก็จะชอบเป็นค่อนไปทางเส้นโค้งนิดนึงแบบนี้ สังเกตนะคะ เส้นเกล็ดตรงนี้มันเริ่มกางออก เห็นไหมคะ จากนั้น เราจะเริ่มทำการมากระจายเกล็ดตรงส่วนนี้กันเล็กน้อยก่อน เราจะย้ายเกล็ดตรงชิ้นนี้ค่ะ ที่เราปิดเกล็ดอะนะ ปิดเกล็ดหายอะค่ะ เราจะไม่ไปยุ่งกับมันแล้วนะ ดังนั้นเราจะย้ายมา ใส่เกล็ดฝั่ง นี้แทนนะ ตรงนี้มีประมาณครึ่งเซน เราก็วัดออกมาครึ่งเซนเท่ากัน ตีเส้นชนค่ะ ใช้เส้นนี้ กับเส้นนี้ นะคะ เมื่อครูพูดว่ามันมีการอ้าของเส้นเฉียงนะคะ ที่เกิดจากเนินอกทางขวาแบบนี้ เส้นเฉียงที่อยู่ตรงช่วงใกล้กับใต้รักแร้ก็จะมีโอกาสอ้าเช่นกัน ดังนั้น เราก็ จะวัดลงมาค่ะ ประมาณ1เซนถึง 1.5 เซน วัดจากเส้นเกล็ดที่เราตีนี้นะคะลงมา2เซน ตีชนเส้นจุดยอดทรงเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ จากนั้นก็ปิดเกล็ดค่ะ เราจะมากระจายเกล็ดกันบ้าง เพราะตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเส้นเกล็ดของเราเนี่ยมีขนาดค่อนข้างกว้างเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ4เซนเนาะ ดังนั้นเนี่ยเราอะจะไม่กระจายเราอะจะไม่ใช้เกล็ดทั้งกระจุกหนึ่งอะแบบนี้ เราจะทำการกระจายเกล็ดออกนะคะ วิธีการกระจายเกล็ดมีดังนี้นะคะ ขั้นแรกค่ะ วัดจากเส้นกลางหน้าออกมา 1.5 เซน เป็นจุดกอ จากนั้น วัดออกมาอีก 3 เซน เป็นจุดขอ จากตรงส่วนที่เป็น ข้างเกล็ดตัวนี้นะคะ ออกมาอีก3เซน เป็นจุดคอ จากนั้น วัดจากจุดยอดทรงออกมา5เซน และวัดลง 0.7 เซน เป็น ก1 ตีเส้นชนค่ะ กับจุดกอแบบนี้ แล้วก็ตีเส้นจากก1ไปที่จุด ยอดทรงแบบนี้ อันนี้เป็น ตำแหน่งที่เราจะกระจายเกล็ดที่1 ต่อมากระจายเกล็ดที่2นะคะ วัดออกมาครึ่งหนึ่งนะคะของเกล็ดที่1 ก็คือ 2.5 เซน ตรงนี้ไม่ตายตัวไม่ต้องเป๊ะมากนะครูก็แค่ทำออกมาให้ดูเป็น วิธีการทำที่ง่ายขึ้น บางคนก็จะตีเอาคร่าวๆนะคะ วัดจากเส้นอกลงมาค่ะ 1.5 เป็นขอ1 จากนั้นตีเส้นเชื่อมค่ะ จากเส้นขอไปขอ1แล้วก็จากขอ1วิ่งไปที่จุดยอดทรง ทำแบบเดียวกันนะคะกับทางขวากับทางซ้ายนะคะกับตัวกขอเนี่ยทำแบบเดียวกันเลยนะ วัดออกมาจากจุดยอดทรง 2.5 เซน วัดลงมา 1.5 เป็นจุดคอ1ตีเส้นเชื่อมค่ะ ของจุดยอดทรงไปที่จุดคอ1 แล้วก็จากจุดคอ1มาที่จุดคอ แบบนี้ แต่นะคะ จากประสบการณ์ของครูผู้สอนนะคะ เกล็ด4เซนเนี่ยเอามากระจายแค่นี้ค่ะ มันไม่ค่อยพอค่ะ เพราะว่ามันจะไม่ค่อยเห็นแนวจีบขึ้นมา บางครั้งอาจจะรู้สึกว่าจีบมันแตกด้วยซ้ำดังนั้นเนี่ย นะเราจะวัดจาก ตำแหน่งที่เป็นเส้น อกนะคะเนี่ยเส้นเนี้ยจากเส้นไส้ไก่เนี่ยค่ะ ลงมาทำเส้นไส้ไก่นี้นะ จากตำแหน่งส่วนที่เป็นจุดตัดของ เส้นบ่าเนี่ยค่ะไล่ลงมา1เซน จากนั้นตีเส้นชน จุดยอดทรงแบบนี้ เส้นนี้ครูจะเรียกว่า งองู จากนั้นเราจะทำการตัดแยกเกล็ดนะคะออกมา โดยที่ในคลิปนี้นะคะเราก็จะเริ่มตัดจากเส้นกอ เส้นขอและเส้นคอก่อน แต่แล้วก็เส้นงอจะเป็นตัวสุดท้ายนะคะ แต่เราจะเริ่มดู ตรงส่วนนี้ก่อน อย่าลืมนะคะว่าตอนนี้เนี่ยขนาดของเกล็ดพื้นที่ที่เราต้องการแชร์เนี่ยมีอยู่ประมาณ4เซนนะคะ ดังนั้นเราก็จะมาเริ่มตัดกันเลยนะคะ เวลาตัดเกล็ดตรงนี้นะคะ พยายามตัดไม่ให้มันขาดออกมาเลยนะคะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยมันก็คือให้มันห้อยเอาไว้นิดนึงอะค่ะ เป็นติ่งเล็กๆไว้อยู่ที่จุดยอดทรงนะคะ สังเกตว่าตอนนี้เกล็ดของครูเนี่ยสามารถเลี้ยวไปเลี้ยวมาได้แล้วนะ เราก็จะทำการกระจายเกล็ดออกนะคะนำเศษกระดาษมา1แผ่นนะคะ จากนั้นก็กัดเข็มช่วยไว้นิดหนึ่งนะคะ เพื่อไม่ให้แพทเทิร์นมัน ดิ้นไปดิ้นมานะ เรากัดไว้เฉพาะตัวที่จะเป็นชิ้นบนค่ะ แล้วเราก็จะกระจายเกล็ดออก 4 เซนนะคะ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเรากระจายเกล็ดอยู่แค่ประมาณเซนเดียวนะมันจะไม่ค่อยรู้สึกค่ะ ส่วนใหญ่แล้วครูผู้สอนเนี่ยจะชอบกระจายที่ประมาณเซนครึ่งนะคะ ก็เอาไม้บรรทัดวัดออกมาค่ะ เซนครึ่ง กัดเข็มไว้ก่อนนะคะ จะสังเกตเห็นว่าพอเราแยกไว้แบบนี้แล้วเนี่ย ตรงส่วนที่เป็นเกล็ดที่3เนี่ยมันจะเหลืออยู่แค่ประมาณ เซนเดียวเนาะ เพราะมันเกล็ดมัน4เซนถูกไหมคะ ตอนนี้มันก็จะเหลืออยู่แค่เซนเดียวนะ เราก็อยากจะกระจายเกล็ดให้เยอะกว่านี้ ดังนั้นเนี่ยครูก็จะใช้วิธี แยกเกล็ดมาที่ตัวงองูค่ะ ใช้กรรไกรนะคะ ตัด พุ่งมานะคะที่ตำแหน่งของงองูเลยนะ เราตัดเลยตำแหน่งของช่วงเส้นอกไปเล็กน้อยนี้นะคะ เพื่อให้ผู้เรียนแต่งเส้นได้ง่ายขึ้นนะคะ ครูแนะนำให้คุณตีเส้นเชื่อมตรงส่วนนี้ให้เรียบร้อยก่อน เพราะเราปิดเกล็ดแล้วเนาะ เดี๋ยวจะได้ไม่งงทีหลังนะคะ ตีเส้นเชื่อมค่ะ กับตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งเย็บสายเดี่ยวกับตำแหน่งของใต้แขนเสื้อแบบนี้นิดหนึ่ง นะ ตอนนี้เราเป็นเส้นนี้นะ จากนั้นเราก็ค่อยแยกตรงนี้ออกมา เราจะแยกตรงนี้ออกมาประมาณ1เซนนะคะ 1เซนที่ว่าคือตรงไหน คือตำแหน่งของ ช่วงจุดยอดทรงอันนี้นะคะ แบบนี้ สังเกตว่าตัวนี้มีการแยกออกเห็นไหมคะ เนี่ยมันแยกออกอัตโนมัติเลยนะคะ เราก็เอาไม้บรรทัดวัดเล็กน้อยนะ เอาสักเซนครึ่งเนาะ ปึ๊บ อย่าลืมว่าตรงนี้มันจะมีเกล็ดเดิมของมันอยู่หน่อยหนึ่งครูก็พักมันหน่อยหนึ่งนะคะ ให้มันดูใกล้ๆกัน อันนี้ครูก็จะได้ประมาณ1เศษอันนี้ก็1เศษเท่ากัน เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราเห็นว่ามัน มีการแชร์เกล็ดเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะ เราก็ทำการติดสกอตเทปเชื่อมให้หมดเลยค่ะ การกระจายเกล็ดตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดปกติแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ได้เป็นอะไรที่แน่นอนนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่า ความมือหนักของการติดเกล็ดแล้วก็ขนาดเกล็ดที่เราใช้นะ เบี้ยวนิดนึง ก็มีผลแล้วนะคะ เมื่อเราได้ถึงตรงนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการแต่ง ช่วงอกตรงนี้ให้ช้อนสวยนะคะ โดยที่เราจะเริ่มจาก วัดจากริมตรงส่วนที่เป็นปลายสุดของเกล็ดนี้นะคะ ย้อนกลับขึ้นมาค่ะ ครึ่งเซนก่อน การที่เราวัดย้อนขึ้นมาครึ่งเซนเนี่ยเพื่อป้องกัน ไม่ให้เกล็ดมันยืด ปกติแนวเฉียงของตรงนี้มันจะใช้อยู่ที่ประมาณเซนครึ่ง เมื่อกี้เราเพิ่งปิดไปแค่เซนหนึ่งดังนั้นน่ะเราก็เลยมาชดเชยตรงนี้อีกครึ่งเซนที่เหลือนั่นเองนะคะ จากนั้น วัดจากตำแหน่งตัวที่เป็นจุดกอนี้นะคะ ลงมาค่ะ 0.7 เซน แล้วมาที่ตรงตำแหน่งนี้ค่ะ ช่วงตำแหน่งที่ช้อนตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยมันแหว่งหายไปเนาะ ก็เอาลงมาค่ะให้เท่ากันนะ ครูก็กะไว้ว่าน่าจะประมาณครึ่งเซนแถวนี้ เมื่อเราได้ประมาณนี้แล้วนะคะ เราก็ทำการเอาไม้บรรทัดมาแตะ ฝั่งนี้อะค่ะ ปล่อยให้เรียบไว้นะ ส่วนฝั่งนี้ก็ปล่อยให้มันโค้งลงมานะคะ ให้มันเท่ากัน แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ เชื่อมตรงนี้ ให้เรียบร้อย ส่วนใหญ่ตรงนี้ครูก็จะให้มันเรียบๆหน่อยไม่โค้งมากนะคะ เสร็จแล้วนะคะกับการแต่งชิ้นสายเดี่ยว นะคะของอกชิ้นหน้านะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้คล้ายๆกับคลิปที่แล้วนะคะ